สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ เช้านี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศสดๆที่ DK Xenon THAILAND นะครับ สาขากาญจนาภิเษกซอย 9 นะครับ เช่นเคยนะครับ เช้านี้นะครับก็ต้อนรับเจ้า Hyundai Staria Premium นะครับ ช่วงนี้ก็เจ้า Staria Premium เนี่ยทยอยส่งรถกันแล้วนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆที่จองเอาไว้อะไรไว้ก็ได้รับรถกันทั่วหน้าแล้วนะครับ ก็ รถเริ่มทยอยเข้ามาเยอะแล้วนะครับแล้วก็ Staria Premium คันนี้นะครับมาทำอะไรนะฮะก็มาทำการอัปเกรดชุดไฟ daylight ด้านหน้านะครับแล้วก็ทำการ อัปเกรดชุดไฟท้ายนะครับ เพราะว่าของเดิมเนี่ยไฟด้านบนที่เป็นทับทิมด้านบนจะไม่ติดนะครับคันนี้นะฮะเคสนี้นะครับลูกค้านะเดินทางมาจากจังหวัดเชียงรายนะครับ เพื่อ มาใช้บริการอัปเกรดไฟที่ DK นะครับตอนนี้ลูกค้าก็นั่งรออยู่ภายในห้องรับรองของทางร้านเรานะครับสำหรับลูกค้านะฮะที่ต้องการให้เราเดินทางไป on-site service นะครับที่หน้าบ้านนะครับ ก็สามารถที่จะโทรหาผม นะครับ 0844574574 แต่ย้ำนะครับขอเป็นลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดและไม่มีเวลาจริง ๆ นะครับ ผมจะลงคิวแล้วก็เดินทางไปดูแลให้ถึงที่บ้านเลยนะครับ ทีนี้เจ้า Hyundai Staria นะครับ ตัวนี้ก็มาทำการอัปเกรดไฟ daylight ด้านหน้าด้านหลังนะครับ เราทำให้จบในวันเดียวนะครับ ในส่วนของไฟท้ายนะครับ เราจะมีฟังก์ชันในเรื่องของไฟเลี้ยววิ่งนะครับ แล้วก็ไฟถอยให้ด้วยนะครับ ส่วนไฟหน้านอกจากเราจะอัปเกรดให้เป็น daylight ยาวเต็มแล้วนะครับ ยังมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืนนะครับ แล้วก็เวลากลางวันด้วยนะครับ ทีนี้ ไปถึงขั้นตอนไหนกันแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตพาเพื่อนๆนะฮะไปชมกันนะครับ กับเจ้า Hyundai Staria คันนี้จากเชียงรายครับ เพื่อนๆก็ได้เห็นไปแล้วนะครับสำหรับความงดงามนะครับของทั้งไฟหน้านะครับแล้วก็ไฟท้ายนะครับไฟหน้าก็จะเป็นชุด Daylight นะครับเพื่อนๆได้เห็นไปแล้วนะครับว่า เป็นการออกแบบนะครับตามคอนเซปต์ของ Hyundai เองนะครับจริงๆ Hyundai เนี่ยเขามี concept car ของเขานะครับที่เป็น concept car ในอนาคตของเขานะครับเรียกว่ารถรุ่นเซเว่นนะครับเพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูกันนะครับผมออกแบบชุดไฟ Daylight ด้านหน้านะครับภายใต้คอนเซปต์ของแบรนด์นั้นๆนะครับอันนี้เป็น Hyundai นะครับก็จะเป็น โด่งดังในเรื่องของ Parametric Pixel นะครับเราจะไม่ออกแบบไปทะลึ่งตึงตังเก่งกว่า เจ้าของแบรนด์เขานะครับคือเราพยายามคุมคอนเซปต์นะครับหมายความว่ายังไงอย่างเช่นถ้าเพื่อนๆขับ Honda อย่างเงี้ยเพื่อนๆก็จะแต่งเป็นพวก Mugen ถูกไหมครับหรือถ้าเพื่อนๆขับ โตโยต้าก็จะเป็น TRD ชุดแต่งอะไรแบบนั้นนะครับเราคงไม่เอาชุดแต่ง Mugen มาใส่ในโตโยต้านะครับคงไม่เอาชุดแต่งTRD ไปใส่ใน Honda แบบเนี้ยนะครับไม่ใช่นะฮะมันก็จะทำให้รถเราดูตลกไปนะครับผมพยายามคุมคอนเซปต์ของรถนั้นๆนะครับการออกแบบของ DK จะเป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็อิงจากแบรนด์เดิมนะครับของรถนะครับอันนี้เพื่อนๆคงเข้าใจกันแล้วในส่วนของชุดไฟ Daylight ด้านหน้าเพื่อนๆเห็นไปแล้วนะครับว่าจะมาพร้อมไฟเลี้ยววิ่งนะครับเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะฮะแล้วที่สำคัญคือ มันสวยนะครับมันล้ำสมัยนะครับสำหรับตัว Parametric นะครับเริ่มจะออกจำหน่ายแล้วก็มีคนสนใจลูกค้าสนใจเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับติดตั้งกันอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมี 3-4 คันนะครับสำหรับ Parametric นะฮะแล้วก็ในส่วนชุดไฟท้ายเป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าสวยอยู่แล้วนะฮะสำหรับตัวชุดเต็มนะครับตัว Parametric Pixel นะครับตัวนี้ก็คือ เป็นการออกแบบไฟท้ายนะครับให้เต็มทั้ง4ชิ้นนะฮะพร้อมไฟเลี้ยววิ่งด้วยนะครับแล้วก็มีไฟถอยให้ในตัวนะครับนี่ก็เป็นเหตุผลนะครับว่าลูกค้าเนี่ยอยู่ถึงเชียงรายนะครับก็มีโอกาสผ่านมาก็รีบโทรกันมาแล้วก็เข้ามาติดตั้งทันทีอันนี้เรียกว่าหนึ่งในเคสไฟไหม้นะครับคือไม่ได้นัดคิวก่อนมาถึงปุ๊บมีของไหมมีของพร้อมใส่ทำเลยนะครับก็ลูกค้าน่ารักมากนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับก็ทั้งไฟหน้าไฟท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับก็ท้ายคลิปนะครับผมฝากเอาไว้ว่าสำหรับเพื่อนๆที่จะใช้บริการนะครับเรื่องของระบบไฟก็เน้นย้ำว่าควรใช้บริการกับร้านที่มีความชำนาญในด้านนั้นๆนะครับผมมีความชำนาญเรื่องระบบไฟรถยนต์ก็อยากให้เพื่อนๆมาใช้บริการกับร้านที่มีความชำนาญด้านระบบไฟนะครับจะได้ไม่มีความเสียหายแล้วก็สามารถรับผิดชอบดูแลผลงานนั้นๆได้นะครับดูแลรถของท่านได้นะครับก็ติดตามข่าวสารข้อมูลนะครับได้ทางแฟนเพจ Facebook YouTube นะครับพิมพ์ DK Xenon Thailand นะฮะหรือว่าโทรหาผม 0844-574-574 แอดไลน์ก็เบอร์นี้เลยนะครับก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามผลงานของ DK Xenon Thailand นะครับก็ขอบคุณ ทุกการติดตามนะครับอ่ะเดี๋ยวผมคงต้องขอตัวไปก่อนนะครับเพราะว่ายังมีอีกหลายผลงานนะครับรอที่จะอัปเดตให้เพื่อนๆนะครับช่วงนี้อย่าเพิ่งเบื่อนะ Staria กับ Carnival เนี่ยจะเยอะ พอจะเยอะจะค่อนข้างเยอะนะครับแต่เดี๋ยวผมจะทยอยไล่ผลงานไปเรื่อยๆนะครับจะมีรถรุ่นไหนบ้างอะไรบ้างก็รอติดตามชมกันนะครับขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะครับสวัสดีครับ